สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พวกเรากลุ่มลุ่มน้ำนะครับ เอ่อวันนี้มาศึกษาเกี่ยวกับการกัดเซาะทะเลและชายฝั่งของบริเวณหาดชลาทัศน์จังหวัดสงขลาครับ นี่เลยครับ
หาที่กัดเซาะแรกสุดจริงๆแล้วมันเกิดจากไอ้ ท่อบำบัดน้ำเสียไอ้ แหล่งเพาะไอ้แหล่งพัก เห็นไหมที่เก้าเพ่งอ่ะ สร้างปีสองพันห้าร้อยสี่สิบกว่านี่นะ
บ่อใช่ไหม ที่อยู่ด้านติดทะเลด้านในสุดเลย
อ่า ใช่ คือเมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเป็นชายหาดริมเก้าเส้งอันนี้ไอ้ ตรงนี้เขาอะไรเขาเรียก
อะไร
หัวในเขาได้แรงตรงนี้ใช่ไหม คือเมื่อก่อนเนี่ยมีนักวิชาการจริงแล้วเป็นที่พักของไอ้บ่อบำบัดน้ำเสียของเทศบาลเพื่อจะดึงไปเกาะแต้วไปไปตัวนี้แล้วมันจะมีท่ออยู่ใน ใต้ใต้ถนนเนี่ยใช่ไหม ทีนี้นักวิชาการก็เตือนแล้วว่าการการสร้างสิ่งที่ล่วงล้ำทะเลเนี่ยตรงนี้จะโดนกินแต่ไม่มีใครเชื่อ ตอนแรกนี้เขาให้เสนอ ใน ค่ายทหารเรือแต่ทหารเรือไม่ยอม นั้นพอเริ่มสร้างตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงกระแสน้ำ ใช่มันก็เลยมากัดเซาะกัดเซาะหาดชลาทัศน์เข้ามาหลายเมตรแล้ว นี่หลักหลักการง่ายๆก็คือว่า ไอ้สาเหตุจริงๆเนี่ย ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยทะเลมันเกลี่ยทรายมาตลอด เป็นร้อยๆปีจนมันลงตัวแล้วแต่พอเราทำสิ่งล่วงล้ำทะเลเข้าไปนิดเดียวเนี่ยมันก็เกิดเกิดปัญหาที่งั้นที่ก้าวเส้งเราก็จะเจออย่างนี้ที่ที่สงขลาเราพอตรงนี้ไปขวางทางมันก็ ทรายมันมาไม่ได้ เราจำได้ไหมเมื่อก่อนมันเคยมีเรือมาติดลำมันจะเพิ่มหาดทรายเยอะพอเรือออกมันก็กลับมาที่เดิม นี่พอเราสร้างไอ้ไอ้ไอ้บ่อบ่อพักน้ำเสียเนี่ยมันก็เลยต้องมากัดอันวิธีการแก้ไม่ได้ยกเว้นลื้อนี่อย่างเดียว ใช่ไหม นั่นนี่คือปัญหาที่ที่สังคมไทยไม่เคยให้ความสนใจกับเรื่องทะเลนึกว่า นึกว่าแก้แบบนี้แล้วจะแก้ได้แต่มันจะเพิ่มปัญหาไปเรื่อยๆ งั้นเรามาดูที่บ่ออิฐ ที่บ่ออิฐเนี่ย ที่บ่ออิฐเกาะแต้วใช่ไหม พอพอมันกัดมาจากคลองนาทับ อันนี้คลองนาทับตรงนี้ก็แหว่งเข้ามา แหว่งเข้ามาทีนี้วิธีการแก้ปัญหายังไงชาวบ้านตอนแรกๆชาวบ้านก็เอาก้อนหินมาถม ถมหน้าบ้านตัวเองเพื่อกันไม่ให้ทรายแต่พอถมตรงนี้ก็ ตรงนี้จะแหว่ง แหว่งแหว่ง ถนนจากนี่มานี่ก็พังหมด หลักการง่ายๆคือว่าทะเลนี่มันจะเกลี่ยทรายไปเรื่อยๆ แต่พอเรามีอะไรไปขวางทะเลปุ๊บเนี่ย ฝั่งหนึ่งทรายจะงอกที่มันที่มันไม่ไหลมันไหลไปทางนี้ใช่ไหมพอเรางอก พองอกตรงนี้ก็ไม่มีทรายมาถมมันจะเสียสมดุลมันก็กวาดทรายมันก็เลย เป็นปัญหาเรื่องการกัดเซาะ
ที่เราสามารถช่วยกันแก้ได้
ถ้าแก้ปัญหาแบบสุดท้ายนะมันก็ต้องรื้อสิ่งที่ไปกีดขวางเพื่อให้เขากลับมาคืนธรรมชาติใช่ไหม ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยถ้าต่างประเทศเนี่ย เขาจะถมเติมทรายวิธีแก้ปัญหาคือทรายที่แหว่งก็คือเติมทรายทุกปี อย่างในฝรั่งเศสเนี่ยเวลาถึงฤดูท่องเที่ยวมันก็ขนทรายไปทิ้งชายหาด เพื่อให้คนมาท่องเที่ยวเยอะๆใช่ไหมพอถึงฤดูกาลมันก็เอาไปแต่บ้านเรานี่ไปใส่หินพอยิ่งใส่หินเนี่ยเป็นของแข็ง บ้านเราที่ชลาทัศน์ที่ไปใส่หิน ใส่กระสอบมันก็ยิ่งแก้ปัญหาไม่ได้ปลายหาดที่สวยๆก็กลายเป็นหาดหิน
หนักหนักกว่าเดิม
ก็หนักเข้าไปอีกเพราะหินนี่มันเอาอะไรไม่ได้ถ้าเราเห็นภาพในภาพที่ปากพนังขนาดกั้นกำแพงยังเอาไม่อยู่คือเรื่องทะเลเรานึกว่าเป็นเรื่องง่ายๆวิธีการแก้คือว่าถ้าแก้แบบสุดท้ายก็คือว่าต้องรื้อแต่พอรื้อตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอีกที่เก้าเส้นเพราะว่าพอตรงนี้ปุ๊บฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งที่เป็นเก้าเส้นเนี่ยที่ดินจะงอกชาวบ้านก็มาปลูกบ้านเต็ม
ปีที่แล้วนี่เขาจ่ายออกสิบเก้าล้านนะ ดูดทรายเนี่ยมาทมหมดเลยลอดลอดลอดไปถึงนา นานาลัวสาลาน ซึ่งปีปีเดียวน้ำจาหมดเลย
สิบเอ็ดล้านนะ
เออปีเดียว
น้ำน้ำจาก
น้ำจาลงเลยหมดนู่น
ไปกับเลไหม
จากจากนี้ไปถึงนี้นะ ลอดไปถึงนู่น
อ๋อ
ปีเดียว
ปีเดียว เกลียง
เกลียงเลยถึงผมผมมาปีนี้ก็ตามลาตึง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 อาจารย์มาทันพอดีเพราะว่าไม่ไม่ต้องเอาเบียร์ไปตุ่มเลยนะ เอาปีนี้เอาทรายมากองไว้ตาหน้าเลยแต่ถึงต้มขุนขุนส้นให้เต็มหมดเลย
ต้นต้นก่อน
ต้นต้นก่อนเลยหมดตอนนี้ แต่ได้ไหมมา อันเรือ
รู้เลย
นี่นะอันนั้นติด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 ให้เล่นจัดเลย ใช่ไหม นี่ปีนี้บอกบอก ซื้อทรายมาต้มนานี้นะนานู้นนะหมดเลย ไอ้ถึงน้ำน้ำมันจะไม่ช้ามันมันมันช้าเหมือนกันนะแต่ว่ามันมันเหลืออยู่ ใช่ไหม อันนี้เหลืออยู่เป็นเนี่ย
ตั้งแต่ แต่ก่อนนี่มันก้าวมามากไหมครับ
แต่ก่อนตึงนู่นแก่แก่ครึ่งกิโล
อ๋อนี่ก้าวครึ่งกิโล
ครับครึ่งกิโลแล้ว
จากจากจากฟัง
ครับ ครับ
ไปหน้านั้น
เมื่อปีอร่อย อร่อยสี่สิบมันเรือเรือลำได้มันแบบแบบไปหาตรงเนี้ย
อร่อยดี
เออ ซึ่งแต่ก่อนตรงนี้มีมีหมายส้นเต็มหมดนะ
ลมมาแล้วต้นไม้
เออตั้งแต่นี้ก็มีอีกสามแถวเด็ เอ่อสามแถวนี่ <laughs> เราหมดเลย
ป่าอยู่มาก
ไม่น้ำน้ำกัดน้ำซอก
น้ำน้ำนี่เลย
อ๋อน้ำจอเม็ดไม่ไม่ไม่ใช่ป่าอยู่เลย
หมดเลยสามสามแถวไอ้เรื่องอาจารย์เนี่ยป้าป้าลูกรถ ชาวบ้านมามาปลูกกันที่กัน
แต่อีเหนียวต้มนานละไหมลุง
นี่ต้มตั้ง สิบปีได้
ปีละ
สิบปีแล้วนี่อยู่อยู่
ครับ
ทำไมต้มกันนะมัน
หมดเลย
มันเลย
ไม่ได้ไม่ได้เลย เออ
แล้วที่มันมันเริ่มรุนแรงกันตอนไหนนะลุงกี่ปีได้นะครับที่มันเริ่มแบบกัดรุนแรง
มัน ตกตกปีเลย
ปีเลยอะ
เออตัดตัดตก
ก้าวก้าวมาทุกปี
เออก้าวมาตกปีเลย
ช่วงมรสุมเลยนะต้นมา
อ่ามามาสมนี่ถ้าถ้าเดือนย้ายน้ำถึงนั่นเลย นี่เออน้ำเนี่ยมันจะติดถึงนั่นเลย
อ๋อนี่นะ ซึ่งว่านี่ก็ มี พัฒนาได้มาเป็น
ก็ ตอนนี้ไม่ว่าก่อนกรมเจ้าตากเข้ามาแล้วแล้ว ก็ว่าถ้าทำไปก็สูญเสียเปล่า
อันนี้ว่างนี้ไม่ไม่ทำอะไรเนี่ย
เออ ไม่ทำได้ก็ไม่
นั่นครับต้มต้มโตนี่
อ่าน่าจะตาแต่ตาแต่เสือเสือดินมามามาต้มนานๆนู้น
รายนั้นก็ซื้อมา
เขาก็ซื้อก็ซื้อไป
อ๋อนึกว่าก็ดูมาจาก
ไม่ดูไม่ได้เลย พอมันก็ดูขึ้นก็ฟังหมดเลย นี่ก็ก็ซื้อมาจากจากอื่น จากจากหน้าทับคือจากหน้าทับ
หน้าตับ
เอ่อซึ่งบริษัทตาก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 ใบมา อ่าเพื่อตากใบอย่างว่าทางเทวัตมาทำเอง
คือเขาไม่นั่นแหละคือปล่อยอันนี้แหละ
อ่า ก็ไปธรรมชาติ เพราะมันพัฒนาไม่ได้ ตั้มไปก็โอ้เปลี่ยนตุ่มเล่นะ
ตุ่มเล่อย่างเงี้ย
ตุ่มเล่ เวลาน้ำใหญ่ไม่ใช่ ตรงนี้ตอนต้นเนี่ยสามแถวจะลมหมด
ซึ่งคนชาวบ้านก็ปัญหา อะไรมา
มีปัญหาจากการ ใช่ใช่เล่มันนายโยดีนะแต่คนต้องบอกอย่างแรงเลย
สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม